เป็นใช่ค่ะ
ฮัลโหล
ส่วนหนึ่งส่วนรวมของหมอลำขวัญใจแฟนแม่นหยังมาเนี่ย
Are you ready?
แม่นหยังล่ะ
เบรกกันได้จะโจด
แม่นหยังล่ะ
เบรกไม่ได้ไม่ได้เกิดเกิดแล้วแต่ บอกเอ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 บอกเอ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 บอกเอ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 บอกเอแล้วรถมาจอดตากแดดบอกเอ
โอ้ยเอาละ
ก็สีทั้งหมาเถอะ
เธอ
เออ
ตัดผมทรงอะไรอ่ะ
มาหา ทรงมาหาแล้วเธอล่ะตัดทรงอะไร
ทรงจุกครับ
บอกมึงเอ้ย
ไม่ไง
พากูเล่นไปทั่วทีบทั่วแดน
ไม่ไง
เอามาหอนแต่กูเข้าไปได้ออก
มึงนี่คนคือหลายแท้
บ่หลายจังไหนงานฟรีเนาะ
ใกล้แล้วใกล้สิขยายสังกะสีแล้วเดี๋ยวนี้
ขั้นเก็บบัตรล่ะ
ว่า20 คนบ่บู บางตะกุมปิดบางภาษาเสียบัตร69ยังมีคนอยู่100 กว่าคนหนึ่ง
ที่แม่เขาอยากเป็นนักร้อง
ฮะ
เขาอยากเป็นนักร้อง
ก็เราสิพามาสมัครอยู่นี่แหละเขาประกาศรับสมัครอยู่นี่นะ
ที่
สวัสดีครับคุณยายครับ
หวัดดีจ้า หวัดดีจ้าหวัดดีจ้า
แม่นมาอย่างน้อนี่คุณยาย
มาสมัครตัวมา พระมาสมัคร
พาหลานมาสมัคร
มาสมัครนักร้อง
นักร้องบอก
จ้า
ปาดพงจบพงงามจังสิเป็นแต่เสียงมวนอยู่ในคุณโจเนาะแม่นบ่
ห่วยขันบ่ร้องบ่รู้นี่ล่ะ
บ่ร้องบ่รู้แม่นบ่
เออ
เอาจักหน่อยได้บ่คือคุณยาย
ฮะ
เอาจักหน่อยเนี่ย
เอาจักหน่อยหน่อยๆได้อลูก พอพอ
โอ้ย
พอได้ปะ
ฮะ
พอได้ปะ
โอ้น้อยกะน้อยอีหลีโพด
ฮะ
มีแต่หมูข่อยสองคนมันบ่มาสมัครมือนี่
บ่ล่ะเหลืออีกอยู่เบิ่นสิมาเรื่อยๆตัว
นี่
เขามาเรื่อย
แม่นมาเรื่อยๆปีนี้เปิดรับสมัครอีกเง่า
ผู้ใดมากกว่ากันก้อนละบัง
อย่างเร็วๆเดือนหงายแจ้งแง่งเงาป่ากระเดิน เปิดผู้บ้าว่านี่ถามจีแต่กระเทย
เขาคือรู้จัก
ได้เทียหนึ่ง ขอเสียงหน่อย
หน่อยอีหลี
หน่อยอีหลี
จะขอหน่อยกันจังสันละลองขอไม่ดู
ขอเสียงหลาย
เออแมนอยู่บัดนี้
กูสิเป็นฟ้อนใส่ลำวงอยู่ ใส่ละ
มาจากไหน
มาอีหลามา แม่ไงสิพาไปออดิชั่น
อ่ะ
อ่ะ
เอา
เออมันหลานข่อย
มันคือบอกจังสัน
มันเป็นใบ
เอา มันเป็นใบตั้งตอนไหน
ๆทักตา
เป็นแต่มันจำความได้ล่ะ
โอ้
โอ้เป็นแต่เกิด
บา
อ่ะ
อ่า สิพาไปออดิชั่น
อ่ะ
อ่า
อ่ะ
หูจักว่าออดิชั่น
อ่ะ
เออ
อ่ะ
เออ โอเคเด้อโอเค
จังสี่กัน
เข้าใจ
จังสี่กับผ้ามาตีทั้งว่า
เอาซ้ำนี่ไปโลดเดี๋ยวซ้ำนี่
เอาซ้ำนี่บอกอุ้ยอย่าเฝ้าใจเย็นๆสักก่อนคุณยาย
อ้าว
แม่นสิเป็นใบกระสร้างความสามารถเพิ่นอาจจะมีก็ได้
ต้องมี
แมนเริ่มเกมแรกเลยบ่ผมมีเกมให้เล่น
เอาสิมาเล่นเกมอีหยัง
อุ้ยมีเกมให้เล่นให้ทายคำถาม
เล่นเพื่อหยัง
ผู้หนึ่งถามผู้หนึ่งใบ
โอ้ใบค้ำบ่
แมนครับ
ว้าย
มี มึงใบคำปะนะ
ไปครับมันเจียวอย่างกับมาสมัครหมอลำ
อุ้ยความสามารถพิเศษย่ายเพื่อเฮา พลิกแพงได้ทุกสถานการณ์
โอ้พระเจ้าท่านบอก
เออ อาจารย์ซี่แม่ให้เจ้าตอบเขาจะเป็นผู้ถ้วยให้เจ้า
แมน
คือว่ากูถ้วยรถมึงตอบ แล้ว
อย่าว่าใบคำถอดสู
ไปยัง
มึงกับเบิ้งสภาพหลานกูเนี่ย
เอาแล้วแต่แล้วแต่
มันเป็นใบแหม
อ้าว มึงไปกูจะช่วย กูว่าท่านนะ
เอาเรียกขาเรียกขาเรียกขา
เข้าไปนั่งเบิ้ง
เอาพร้อมอยู่แล้วบ่ ไปพุ่นไปพุ่นเจ้าขึ้นเทิงเจ้าขึ้นเทิง
มึงเบิ่งไปแล้วเดี๋ยวกูจะช่วยเอง
ชูขึ้นสูงสูงนะ
คำใด
เบิ้งหน้าแม่ใหญ่เพิ่นเป็นตะปึกคือหยังนี่
ไปทางไหน
เจ้าไปอยู่ทั้งพุ่น
อายุดีจี
เจ้าไปอยู่ทั้งพุ่นให้เรานั่งอยู่นี่
แม่ที่บอกคอยเตีย
ฮะ
เอาโชว์โชว์เลย
โชว์เลยโชว์เลยอ่ะ
จับเวลา
เอา หันหน้าไปพี่แม่โอ้ย
ฮะ
หนึ่งสองสาม
ทางไหนทางไหน
นับแล้วเริ่มนับแล้วย่าเริ่มนับแล้ว
เฮ้ย อันอยู่ในห้องน้ำ
ขี้
โอ้ย
บ่แม่นบ่แม่นขี้
อะไร
อัน เป็นก้อนเป็นก้อน
ขี่แก๊ง
โอ้ยอีปอเดี๋ยวบ่ไปใช้
โอ้ยอัน รวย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 
ฮะ รวยรวยล่างหี
โอ้ย โอ้ย เบิดเวลาเบิดเวลาโอ้
คือเบาหลอก โอ้ย
ย
แม่นหยังแม่
โอ้ยอีปอบมึงเอ้ย
เบิดเวลาแล้ว
คำว่าหยัง
สบู่ มันเป็นก้อนบ่
มัน
เออ
ก้อนแข็งๆบ่
จ้า
จักเขามารวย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 จังสิบ่
โอ้ยมาแนวล่างหำแล้วก็แล้ว
ว้ายเขามาเป็นก้อน
ไปนั่ง
เขามาเป็นก้อนฉี่มานะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนย้ายเจ้านั่งมานี่ให้หลานเจ้าเป็นผู้ใบให้เจ้า เอา
จะเป็นปึกหายปึกหาย
เลขาเลขาเตรียมตัวเตรียมตัวหนึ่งสองสาม
โอ้ยโอ้ย บุญบุญบุญ้
โอ ย รถรถรถ
โอ้ย
รถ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 
ถูกต้อง
โอ้ย ชนะกูชนะ เขาสีได้น้ำเขาวะ
อ้าวอ้าวอ้าว
โอ้
อ้าว
ย
อันยังของตกเบ็ด
โอ้ย มาแม่ อ้าว ไอ้
เอา อันเดียวค่ะตกเบ็ดตกเบ็ด
มาแม่
บอแมนบอแมน
เฮ็ดจังไหน
อีอีอี อีอี อี อี
จากขันหู
โอ้
โอ้ยเบิดเวลาเบิดเวลาโอ้ย
ย
ไม่หยัง
รถจก
เขาก็ยังเฮ็ดให้เมืองอยู่แหม่นี่แหม่นี่แหม่บืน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 เนี่ย เขาก็เฮ็ดให้เมืองอยู่
บ่ได้คะแนนซ้ำ
ปึกหัวมึงเอ้ยเลยบ่ได้ขันจัก
ปึก
เบิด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 ทีมใหม่เปลี่ยนทีมเปลี่ยนทีมมาพี่ยาย
คะแนน
ปึกทั้งแม่ใหญ่ทั้งหลาน
เจ้าไปนั่งถ่ายอยู่พุ่น มาเถอะ ที่เจ้า
จ้างมันก็บ่ได้ดอก
ฮะ
ที่เจ้าวะนี่
ที่คอยตี
แมน
ฮะ
ย่างมาย่ายกับหลานคู่นี่
ลา ไว้
หลอดปะเนาะคู่นี่เนาะแต่ขนาดคู่วังหันยังบ่หลอดแล้วพี่น้องคู่นี่มาสิหลอดปะนี่
มึงเป็นไว้พอดีมึงไปใบไม่ไงสิถ้วย เออโอเคบ่ เอ๊ะ เออไปใบเด้อ
เอา
เจ้ามานั่งแม่ย่ายง่าย
ฮะ
นั่งนั่งพี่นั่ง
ไปนั่งดิ
คือบ่ให้อีใบตอบคือบ่ให้อีใบตอบ
นั่งนั่งนั่ง
โอ้ยอีใบมันสิตอบได้จังไหนเนาะ
เอา
หนีในซุ่มปึกนั่นเฮ้ยเขาโจกปันไดอยู่ยังสิไปว่าร่างหีเสยอยู่ เฮ้ยพองเถ่าพองปึกเบิ้งพี่เขาจะเฮ็ดให้เบิ้งว่าไทยย่างสีสุราษฎร์บ่ปึกดอก
ค่ะค่ะ
สิเฮ็ดให้เบิ้ง
นั่งนั่งย่ายนั่งนั่ง
<laughs> นั่งตี
เออนั่งลงเอาเตรียมตัวเด้อเตรียม
<laughs> เอาดีๆนะอีใบมึงเถิบว่าพี่มันบังกล้องกวนนะเออกูจะบ่ได้เข้ากล้องน้ำเขา
เอาเตรียมตัว 1 2 3
ใส่ละใบอ่ะ ฮะ บ้าหมู อะ ซัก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  ฮะ อะอะอะ กบกระโดด
เฮ้ยเบิดเวลาเบิดเวลาย่ายเบิดเวลาแล้ว
มันใบแม่มันอยากจะไปจังสัน
คำตอบมาจากไหนบ่เนี่ย
เขาต้อง
รถไถ
รถไถรถไถ เขาก็เฮ็ดให้มึงปะนั่นล่ะ
โอ้ย รถไถคือบ่ว่าบืนบืนคือบ่ว่าจังสี ฮะ ฮะ
มันว่าว่าได้
เฮ้ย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 เจ้าบอกบ่ได้เจ้าบอกบ่ได้
มึงเว้าแล้วมึงเว้าแล้วบ่หัน
โอ้ย
เอาใบบ่เบิดกะมีตี
มันใบว่าสปอร์ตตัวนี้ฮานี่
เอาอันไหม
อีกรอบนึงให้โอกาสอีกรอบนึง
ได้อีกรอบนึงจี
ถ้าท้ายถือมีสิทธิชนะทีมนั้น
เขาต้องชนะซุ่มนี่แม่นวะ
แมนได้คะแนนหนึ่งชนะทันทีเลย
<laughs> เชอะแลกคู่
อะหยัง
หมา
เอาเตรียมตัว1
ทายมา
2 3
ใส่ละ เสื้อสีดำ นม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  ไอ้ เสื้อที่เสื้อใน กู ฮะ กู ผีบ้า
โอ้ยเบิดเวลาย่ายเบิดเวลา
โอ้ย
เบิดเวลาแล้ว โอ้ย
คอยไอไอไอเอ็นไอ
ฮะ
กูเป็นใบไม่ไง
คำตอบคือคนใบคุณยายคนใบ
โอ้ ย
บ่มีผู้ใดได้คะแนน
โอ้ยบ่มีผู้ใดได้คะแนน
มึงจะไปซี่จังไหนมึงคือเบา
สงสัยสิได้เปลี่ยนเกมแล้วล่ะ
สมน้ำหนามึงปึกก็ก
สิได้เปลี่ยูนเกมมานี่
เกมไหมบ่
เอ้า กูอยากอายคน
แมน อ่ะเอาเตรียมตัวจัดแถวเลขาเลขาเลขาเข้าแถวเลขาเจ้าพร้อมเจ้าพร้อมแมนเจ้าเหรียญน้ำหมูมันบ่ครบมันบ่ครบกันไม่
จะสั่นไหวพัดดิ
เออว่าโอ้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 อ่ะเข้าแถวเข้าแถวเข้าแถวโอ้ย
ทั้งหมดแถวตรง พวกเราจะไปกินส้มตำ
ส้มตำ
ส้มตำปูปลาร้า
ปูปลาร้า
ส้มตำไข่เค็ม
ไข่เค็ม
อยู่หน้าอบต
อยู่หน้าอบต
ลอยจังหู
ลอยจังหู
เอาละ ส้มตำจังไปกินอยู่หลังห้าน ปลาแดกแม่นแซ่บคือหยังเนี่ย
จะว่าแซ่บเถอะ
มีเกมไหมให้เล่น
เกมหยัง
ร้องเพลง
ร้องเพลง
ร้องแบบไหน
เอาคือบ่อยเพิ่นร้องแล้วก็แล้วตัว
บ่อันนั้นบ่เกี่ยวเขาเล่นไหม
เอาจริง
ร้องจังไหน
ร้องจังไหนวะติ
เออ
เอาผู้ละเพลง
คนละ
เจ้าสิร้องเพลงหยัง
โอ้โอ้
ให้คิดคิดคิดขึ้นมาคิดขึ้นมาสิร้องเพลงหยัง
โอเคโอเค
โอเคเนาะ อันผู้แรกนี่เป็นใบ
จ้าจ้า
ขั้นหู นี่ผู้แรกนี่ อุ้ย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 เนี่ย
แม่ไงมันร้องเพลงหยังเป็นอยู่บ้าน
ฮะ
หลานเจ้ามันร้องเพลงหยังเป็น
กูเห็นมันร้องอยู่เพลงเดียว
เพลงไหน
เพลงอีจะ
เพลงหยัง
ร้องเพลงอ่ะไอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ก็สิได้เพลงเดียวนั่นละ เจ้าเลขา เจ้าสิร้องเพลงหยัง
เปิดไม่นะอีปอบ
เออ
โอ้ยอีผาก
สี สีสีสี
สีฮิสีฮิน้องบอโอเค
เป็นฮันจะแตกมึงอยากให้เขาเปลี่ยนทันเฉย
ยายบัดนี้ที่เจ้าสิร้องเพลงหยังให้โอกาสเจ้าพร้อม
ชักว่าว
ไว้
วิ่งเว้าวิ่งเว้า วิ่งเว้าวิ่งเว้า
นั่นละอันเดียวกันนะ
ชักว่าว
เจ้าบัดเนี่ยจะเอาเพลงหยัง
จินตลา
จินตลาเพลงหยังบัดนี้ครับ
เตาง้อย
ว้ามึงจะได้คืนพ่อ
เพลงจินตลา
จ้า
เออเตาง้อยแม่นบ่
จ้า
บัดนี้ยายเอาเพลงหยังบัดนี้
กูจะร้องเพลงอย่างน้องกัน เออเพลงนั้นเพลงนั้น
เพลงหยังฮะ
โอ้ยตายแน่ๆ
เพลงอีหยังล่ะ
ไม้แก่ไม่มี
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
เพลงหยัง
กาปาก
เออ
เออเออเออ
กาฝากหัวใจ
ดิ
จ้า
กาปากหัวใจ
กู
บัดนี้
แต่ตอนเดียว
บัดนี้สิใส่ไม่ผมตัวเดียว
เอา
จ้า
ไม่ผมอยู่ปากผู้ใดผู้นั้นร้องเพลง
เอาว่าสั้นบอก
แมนเอาขออนุญาตเก็บไม้เก็บไม้สักก่อนเก็บไม้เก็บไม้เออเออว่างไว้ว่างไว้ว่างไว้เด้อว่างไว้ อ่ะดนตรีดนตรีมาดนตรีมา วิ่งว่าววิ่งว่าว ร้องพร้อมเต้นพร้อมทั้งมา เอ้ยผู้เฒ่าแต่ละคนเมืองมาเนี่ย
ตุมเปลาลาเลตุมเปลาเลตุมเปลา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 ลาเลตุม เป
ใจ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 
เพลงเจ้าของเพลงหยัง
เต้าห้อย
เต้าง่อยเออเอาไหม
สาวเต้าห้อยรอคอยอายเต้าห้อยรอคอยอายเต้าห้อยรอคอยอายเต้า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 
เจ้าไง โอ้ย
เพลงเจ้าวิ่งเบ้าบ่แม่นเตาง่อย เอาไหมยายเอาไหม เอาเริ่มที่เจ้าละเอา
เลตุมเป
เป็นมันถือกูนะสัว
แม่เท่าเหรียญมาเข้ากันได้ดนตรีมาเข้าเฮา เชื่อเฮือ เอาดีๆได้ยายนะ
ตุมเปลาลาเลตุมเปลาเลตุมเปลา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 ลาเลตุมเป
ไอ้สี สี สีน้องหรือไอ้สี สี สีเด้อไอ้สี
เลตุมเปลาลาเลตุมเปลาเลตุมเปลาลาเล
ลาลาเลตุ้ม
มันยางขั้นไป สินี้แล้วจะไปเล่นตุ้มเป้เพ่งเพิ่นได้หยัง มันใกล้งี้เอาฮีไหมค่ะน่ะ
แม่มึงเอาแม่บอกบอย ไอ้สี สี สีน้องเด้อมาจึงเกอ
ไอ้สี
บ่แมนเอาไหม
ใจใจใจ
เต่าง่อยเต่าง่อย
เต่าง้อย เต่าง้อยเต่าเต่าเต่า
ใจใจใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจ
โอ้ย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 
เลตุมเปลาลาเลตุมเป เออสีนี้สีนี้ โอ๊ย มันกับอันเปลี่ยนไม่ดูพ่อตะคุณอยากน้ำรับรองกับพ่อแห้งแล้ว
โอ้ยดูจากสีกูใช้กางเกงกันเออกูใช้กางเกงอันสนย่องแล้วก็แล้วเสือธรรมดาแล้วก็แล้วคอยเล่นนะ
โอ้ย
เอาไหม
เริ่มจากอีนั่น
ไอ้สีฮีโอ้ย
เต่าง่อยเต่าง่อย
โอ้ย สาวเต้าง้อยรอคอยอายเต้าง้อยรอคอยอายเต้าง้อยรอคอยอาย
เต้าง่อย
วิ่งเมาวิ่งเมา
ใจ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 
ใจใจโอ๊ยสาวเต้าคอยรอคอยอายเต้าง้อยรอคอยอาย
เต้าเต้า
เต้าง้อย
ใจใจ
ใจ
เต่า
โอ๊ย มึงสิบ่ไปหาผู้อื่นนะติ สิมาหาแต่กูนี่ติ
ใจเย็นๆ กำลังสิไปแล้ว เจ้าละหยุดให้หยังเดี๋ยวนี้แม่
กูเมื่อย
เมื่อย เอาไหม เอาไหม คันเริ่มแต่เจ้าเด้อ
สาวเต่างอยรอคอยอ้าย เต่างอยรอคอยอ้าย เต่างอยรอคอยอ้าย เต่า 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 เต่างอย เต่างอย เต่า เต่า
เอ้า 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 ที่เจ้า ที่เจ้า
แล้วเป็นหยังคือบ่ร้อง
ฮอดคิวเจ้าแล้ว
มันเย็น มันเย็นมาแล้วที่ กูกะม่วนกับรำวงอยู่นะ เพลงกูว่าจังไหนเออๆ
โอ๊ย ตายแน่
ที่
เออ เอาไหมเด้อ เอา เริ่มที่ใจ เริ่มที่วิ่งเบ้าไหม
เลตุมเป ลาลาเลตุมเป ลาเลตุมเป ลาลาเลตุมเป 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 ลาลาเลตุมเป
สาวเต่างอยรอคอยอ้าย
รอคอยอ้าย
เต่างอยรอคอยอ้าย เต่า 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 เต่า
เต่างอย
เป็นหยังจังมีแต่ผู้ว่าแต่เต่างอยแท้
โอ๊ย ตายแน่ๆ โอ๊ย ตายแน่ๆ
เอาไหม เอาไหม
เอาไหม โอ้ยหนอ บ่แล้วเป็นดอก เอาที่เจ้าละ
จ้าจ้า
อ่ะ เต่างอย
สาวเต่างอยรอคอยอ้าย เต่างอยรอคอยอ้าย เต่างอยรอคอยอ้าย เต่า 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 เต่างอย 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 เต่า เต่า เต่า
โอ๊ย ตาย โอ๊ย โอ๊ย ตายแน่ๆ
เต่างอย เต่า เต่า เต่า
โอ๊ย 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 โอ๊ย
เอาคือกินมาม่ารส
ลบไปลบมาหมู ลบไปลบมาหมู ไปกับลบเนี่ย
ว่าแม่นลักกินมาม่ารสเผ็ดสิ
โอ๊ย กูหนีนะ
เป็นจังไหนก่อนวะ
มันที่ตายกันบ่
เป็นจังไหนเฒ่า
มาโอยอยู่แต่กูแท้เดี๋ยวนี้
ฮะ
ห่วย
เอากะเจ้าว่าเจ้าบ่ได้ร้องจักเทื่อเนาะ ข้อยก็ให้แต่เจ้าแล้วบ่เนี่ย
โอ้ย กะสิมาโอยตายแน่ๆ จิบ่ได้กูก็ตายอีหลีซั่นตั๊วเนาะ
บ่ตายดอก
โอ้ย เบาหวานกูเลยสิขึ้น ตั้งแต่เบาหวานกูขึ้นนำรำวงก็พอแฮงแล้ว โอ้ย
ไปมาไป
ว่าเอาหีแม่มาดอก บ่เป็นแล้วหมอลำ
ไปสมัครคณะอื่น
บ่อยู่ดอกคณะนี่
เอามาอยู่นำผมบ่